เพราะตอนนี้นักเตะเบอร์หนึ่งของโลกบอกว่าถ้าเกิดคุณยังมีเวลาคิดให้ดีก่อนจะให้ลูกเป็นนักบอลเพราะตายได้ สวัสดีครับแชมป์จัดไปฮะอาชีพในฝันคือความฝันของแชมป์รวมไปถึงเด็กจำนวนมากก็คืออยากจะเป็นนักเตะอาชีพแต่เรามักจะมีคำพูดที่ว่าเออถ้าไม่ได้ไปเล่นในไทยลีกระดับ top top ถ้าไม่ได้เป็นนักกีฬาระดับโลกมันก็จะไม่มั่นคงนะ ความคิดพวกนี้เขวี้ยงลงขยะไปเลยเพราะตอนนี้นักเตะเบอร์หนึ่งของโลกบอกว่าถ้าเกิดคุณยังมีเวลาคิดให้ดีก่อนจะให้ลูกเป็นนักบอลเพราะตายได้ โรดรีหนึ่งในนักเตะที่เป็นมืออาชีพที่สุดอยู่ห่างแสงสีที่สุดเล่นโซเชียลน้อยสุดได้คำชมเยอะสุดและก็ฟิตที่สุด ลองเดาเล่นๆกันฮะตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่เรือฟ้าแมนซีเมื่อห้าปีที่แล้วเขาดูแลตัวเองดีถึงขนาดพลาด ลงแข่ง เพราะเจ็บ กี่นัด ห้าปีเจ็บแค่ห้านัดครับเท่ากับว่าทุกหนึ่งปีเขาจะเจ็บแค่หนึ่งวันว้าว หลายคนบอกนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกควรได้บอลทองคำแต่โชคร้ายที่เป็นกองกลางเน้นรับโอกาสก็เลยสู้พวกกองหน้าไม่ได้เพราะโซฟอร์สิบหกปีล่าสุดกองหน้าจัดไปสิบสี่ฮะ last week รอดออกมาพูดไม่ใช่ครั้งแรกนะว่าเฮ้ยนักบอลจะตายอยู่แล้ว พี่น้องฮะ เราคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยเล่นเล่นเล่นเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องพัก สองถึงสาม วันใช่ไหม โรดรีเปิดใจว่าสักวันนักเตะจะรวมตัวกันประท้วง เพราะสมัยก่อนเนี่ย ปีหนึ่งเล่น สี่สิบถึงห้าสิบ เกมส์โอเคแต่เดี๋ยวนี้ต้องแข่งกันมากกว่า แปดสิบ เกมส์ต่อปีหรือสัปดาห์ละเกือบสองนัด บังเอิญคนตัดสินใจเนี่ยเห็นเงินมากกว่าเห็นใจเพราะอะไรแข่งยิ่งเยอะเนี่ยค่าถ่ายทอดตั๋วเข้าชมก็สร้างรายได้แม้นักบอลอาจจะเสี่ยงตายเร็วขึ้นรอดบอกไม่แฟร์เพราะเราคือคนสำคัญ คุณภาพชีวิตและก็สุขภาพผู้เล่นสำคัญกว่าเงินซึ่งเรื่องนี้ คนในวงอย่างอาลิซงเบคโกนกแดงทิบูคุทัวโกเบลเจียนจอห์นแมกกินแคปตันสิงห์วิลเอนโซมาเรสกาโค้ชสิงห์บลูก็ยอมรับว่าเออเราได้ค่าตอบแทนสูงแต่สูงแค่ไหนก็ไม่คุ้มกับการจัดตารางที่สนใจรายได้มากกว่าร่างกายคนที่ลงไปแข่งเมื่อมีคนไปถามประธานยูเอฟ่าอเล็กซานเดอร์ เซเฟรินก็ตอบว่า มันง่ายที่จะโจมตีผู้บริหาร รับได้ปะล่ะแข่งน้อยก็เงินน้อยนะพวกนักเตะรวยจะตายจะบ่นอะไร คนที่ควรบ่นคือมนุษย์โรงงานค่าแรงขั้นต่ำเดือนละไม่ถึง สี่หมื่น ตั้งหาก อ่ะมาดูนี่ฮะนักเตะอาชีพส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าปีหนึ่งไม่ควรเล่นเกินห้าสิบเกมส์ ถ้าดูแลตัวเองแบบไม่ท็อปเนี่ยเนย์มาร์เล่นได้เฉลี่ยซีซั่นละสามสิบกว่านัดเท่านั้นนะฮะให้กับสโมแล้วก็ทีมชาติคริสเตียโนโรนัลโดกับซนฮึงมินเนี่ยสี่ซีซั่นที่ผ่านมาก็เล่นเฉลี่ยหกสิบเกมส์แต่โรดรีเนี่ยจัดไปมากกว่าเจ็ดสิบเกมส์ครับที่ตลกก็คือฝ่ายจัดการแข่งขันบอกเข้าใจ แต่กลับเพิ่มการแข่งขันเพิ่มเข้าไปเพิ่มจำนวนชาติในบอลโลกเข้าไปปีนี้หากคุณไม่เจ็บอาจจะต้องเล่นแปดสิบห้าถึงเกือบหนึ่งร้อยนัดเลยทีเดียวฮะและพี่น้องฮะมันพีคตรงนี้ไม่ถึงสัปดาห์หลังจากที่โรดรีบอกว่านักเตะนี่ร่างกายจะตายกันอยู่แล้ว เขาเจ็บเข่ารุนแรงอาจต้องพักหนึ่งปีครับ ไบรอัน คลัฟหนึ่งในผู้จัดการทีมที่เก่งสุดของอังกฤษคว้าแชมป์ลีกกับทั้งแกะดอร์บี้และก็ป่าฟอเรสต์รวมไปถึงคว้าแชมป์ยุโรปถึงสองสมัยซ้อน พูดคำคมเมื่อหลายปีก่อนว่าเราทั้งคนดูสื่อเจ้าของคนมีอำนาจ ตะกละเกินไป ฟุตบอลเนี่ยเหมือนอาหารชั้นดีกินสัปดาห์ละทีอ่ะพอดีแล้วไม่ใช่ซัดกันมันเละเทะเหมือนบัฟเฟ่ทุกวัน คุณว่าบัฟเฟ่เนี่ยกินกันไม่ยั้งทุกวันจะหุ่นดีขึ้นหรือตายไวขึ้นล่ะ และคำถามที่สำคัญที่สุดครับ ทิมสไปเออร์สนักข่าวเนี่ย สงสัยว่าในยุคที่บอลอังกฤษที่ใช้เทคโนโลยีแล้วก็ข้อมูลตรวจฉี่ตรวจหัวใจตรวจมันทุกอย่างสุดละเอียดทีมงานแมนซีหลังจากที่คุณได้ยินคำสัมภาษณ์ของรอดรีว่าจะตายอยู่แล้วเนี่ย คุณไม่รู้จริงๆหรือว่ารอดรีอยู่ในโซนแดงอันตรายหรือคุณเห็นเขาเป็นแค่แรงงานชั้นสูง และอย่าลืมนะฮะรอดรีนี่เล่นให้ทีมระดับท็อปในอังกฤษและก็ทีมชาติสเปนถ้ายังดูแลนักเตะแบบนี้ลีกหรือประเทศที่รองลงมาที่ไม่สนใจเรื่องอาหารการกินให้นักเตะใช้สารกระตุ้นไม่สนเรื่องกายภาพไม่ใส่ใจ Sport Science ยอมให้นักเตะขี่มอไซค์เงินเดือนออกไม่ตรงชักอาวุธขู่นักเตะตอนพักครึ่งอยากลดเงินเดือนเมื่อไหร่ก็ทำอยากฉีกสัญญาไม่มีค่าชดเชยตามใจชอบขนาดคริสเตียโนโรนัลโดยังเจอเบี้ยวเกือบพันล้านและนักเตะทั่วไปจะเหลืออะไร บอลวันนี้เนี่ยเหมือนคนที่ภายนอกหน้าตาดีแต่รู้จักยิ่งลึกกลับไร้เสน่ห์ข้อมูลล่าสุดชี้ว่าคนรุ่นใหม่สนใจบอลน้อยลงจากเกมที่สวยงามกลายเป็นเกมการเมืองสูบเงินคนจนไปให้เจ้าของที่โคตรรวย ซึ่งถ้าคนดูน้อยลงนักเตะเจ็บมากขึ้น มีการประท้วงมากขึ้นก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ แต่นั่นแหละฮะเราทุกคนต่างมีความผิดทั้งทางตรงบวกทางอ้อม นี่คือโอกาสดีฮะ บอลยุโรปกำลังมีปัญหาบอลเอเชียนเนี่ยจะชิงจังหวะทำอะไรให้ดีกว่าเขาไหม และนี่คือ reason why เวลาเราไปพูดหรือว่าโชว์ตัวที่ไหน แล้วมีคำถามว่าอยากให้ลูกเป็นนักบอลต้องทำไง แชมป์จัดไปก็จะถามว่ารับความจริงได้ไหม ถ้าอยากได้คำตอบตรงๆ ถ้ามีทางเลือกอื่น choose another sport.